อยู่ห่างบ้านเพิ่นเงียบๆว้ายว้าย
เขาสิว่า
ไง
ยุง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 กัด ว้ายพี่น้องใคร
ไปเถอะ
ปีนภูเขาแล้วพี่น้องมาเนี่ย เอาละพี่น้องวันนี้เขาก็มาหาเห็ดพี่น้องเลย ได้มาแล้วดอกหนึ่งนี่ มาหาเห็ดอยู่ใกล้บ้านล่ะพี่น้อง นี่บุกป่าหาเห็ดพี่น้องเอ้ย เห็ดกำลังออกฝนตกดีดีฝนตกนำกัน 3-4 อาทิตย์แล้ว เอ้ย เนี่ยพี่น้องเอ้ยเห็ดหน้าแดงหลายๆแต่ก็บ่กล้าบ่กิน พอบ่เคยกินเขาว่ากินได้อยู่หลาแต่ข่อยบ่กล้าเลยบ่กินล่ะพี่น้องมึงดู นั่นเด้พี่น้องเอ้ย ได้มาแล้วดอกหนึงเห็ดเพิง
มันดูเห็นบ่
อู้ มึงดู
มันสิเป็นบงเบงบงเบง
ไปโอ
โอ้ยมันคือนั่นแท้มานี่
้ย
ไงไง ไง
อ่ะแล้วค่อยนั่นกัน
ไง
ไป เขาโปกหัวคือแท่น้องเลยก็ได้ ไงนี่ไงเท่าเราไปเนี่ยเท่าเราเด้อพี่น้องเอ้ย ไม่ไงตายแม่มันแท้ อุ้ย เถ่าแล้ว มีเพน มาแม่ ลองดูสิ
โอ้ขาดี
ขา
ขาแน่นเว้ย
ลองมึง อุ้ยขาสวย
ขาขาว
ข้างในไม่พรุนก็ดีแล้วไป
ไป
ว้ายว้ายว้าย
ไง
ว้ายพี่น้อง พี่น้องพี่น้องหนึ่ง
อามัน
สอง สาม
อามัน
สี่ ห้าอุ้ย
ไม่พูดไม่พูดไม่พูด
หก
ไม่พูด
เจ็ด
ไม่พูดไม่พูด
แปด โอ้พี่น้องเอ้ย
ไม่พูดไม่พูด
เงียบเงียบ
เงียบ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 
อยู่ห่างบ้านเพื่อนเงียบเงียบ
เขาจะว่าเขา มันไม่ได้มัน
เออที่ไม่เอาเบิร์ด
อามัน
พี่น้องใคร
ไปเถอะ พี่น้องเอ้ย เขาบ่เคยเห็น
ย่อย่อ
อดเอ้ย
ปาดพี่น้อง
พี่น้อง พี่น้องเอ้ยบ่แห้งบ่ได้ มันอยู่บ้านใกล้คน อันนี้ก็ได้อันนี้เห็ดเกาลัด
อร่อย
อันนี้อร่อยเหมือนกัน
อร่อยจังเลยอร่อย
ไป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  เขาจะว่าเรา ยุงกัดยุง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 กัด ยุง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 กัด
มันอยู่ใกล้บ้านเพิ่น
ยุงกัด ยุงกัดยุงกัดแล้วเร็วเร็วเร็ว ยุงกัดแล้ว
กัด
ปาดพี่น้องไอ้งามแท้
ดอกใหญ่ซ้ำเว้าแฮงบ่ได้
เดี๋ยวมันปิว
อยู่บ้านใกล้คน
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเออ โอ้ยเอาถุงมา
ส่ำนี้ก็ได้กินแล้ว
มามา มามา
มันตา ย่อย่อ absolute โอ้ย เร็ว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 
อร่อย อร่อย
อร่อย อร่อย
นี่บ่ได้ มันตายแล้ว
เน่าแล้วเหรอ เน่าแล้ว
อันนี้
คนน่ะ คนอยู่หั่น
เอามาจะก่อน
เพิ่นสิว่าเฮาละ
โอ้โห
อย่าเว้าแฮงหลาย
มันเน่าแล้วเด้อนะ มึง
สิมองเห็น
โอ้
นี่เด้
ย ขาแม่สู
ตาเจ้าคือดีแท้
มึงนะ เนี่ย อยู่หลังมันนะ อยู่หน้าบ้าน หลังบ้านเพิ่นนะ อยู่ข้างบ้านเพิ่น พี่น้องเอ้ย ป่าข้างบ้านเพิ่น เป็นตาย้าน พี่น้องเอ้ย เต็มแล้ว เต็มถุงแล้ว บ่แม่นเพิ่นกะไว้สิเก็บไว้ให้มันใหญ่กว่าเก่าแล้วค่อยเก็บนั่นแหละนะ มึงทรงนะ ฮะ มึงนะ มีเพชร เอาขามันมึง ลองมึงนะ ขาได้ปะ ขามัน มึงขามันนะ โอ้ย เฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย ขึ้นไป ขึ้นไป อุดับตับใหม่ ปีนภูเขาแล้วพี่น้องบัดนะ ดูพี่น้องเอ้ย มึงทรง ได้แล้ว ได้แล้วพี่น้อง ได้แล้ว
เห็ด
ว้าว
มันสวยได้แค่นี้แบบนั้น
หยอ มันสวยมากเลย
เห็นไหม
ไป
นี่มา เอาบ้าไป
ไป
ว้าว
แม่น มาแป๊บเดียวพี่น้องเอ้ย บ่เคยเห็นเห็ดอีหยังมันใหญ่ปานนี้ อีพ่ออีแม่ เบิ่งดู
ดู ถูดู
เออ
มึงดูพี่น้องเอ้ย มึงดู ใหญ่คักใหญ่แน่ เดี๋ยวโทรหายาย ให้ยายดูเห็ด เนี่ย มึงเนี่ย มึงเห็ดเนี่ย มึงเห็ด มึงเห็ด
มาหลายแท้
มึงเห็ด มึงเห็ด
แม่น่ะ แม่มาดอกใหญ่แท้
เออ
มาถิ่มมา
เอ้ย อีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่ง
คุณน่ะ
มึงน่ะ มึง มึง มึง
เออ
ขาอวบๆ ทั้งนั้นเลยเอ้ย
Look at that.
ซื้อโซยาย
เอาวัน
เห็นปะ
หาลูกยายหน่อยสิ
เอาวัน
นั่นแหละพี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี้พอพี่น้องเอ้ย ไว้ต่อคลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ย ส่ำนี้ละ บ๊ายบาย
บายค่ะ
เนี่ย